นี่มาขัดกันนะครับ เดี๋ยวเก็บก่อน สวัสดี FC ครับ ขัด เคยทำแล้ว ทำมาแล้วครับแต่นี่ไม่สวย คือลายไม่สวยก็ขัดใหม่ครับขัดทำใหม่เพราะแต่ว่าขัดเก็บหน้ารอยขรุขระไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ทำครั้งแรก นี่ขัดเอาเหมือนเอาผิวแลกเกอร์ออกนะครับ ต้องเอาออกให้หมดนะครับถ้าผิวแลกเกอร์ออกไม่หมดอ่ะเวลาพ่นสีทับไปมันจะพอง คือขัดให้ดูคร่าวๆนะครับคือว่าขัดไปแล้วเที่ยวนึง ไปพ่นสี ต่อเลยครับ เราไปพ่นสีนะครับ เหมือนเดิมครับสีบอลเงินครับ พูดนะครับต้องแยกชิ้นนะครับลืมไปเดี๋ยวแยกชิ้นนึงครับ แผงคอพวงมาลัยครับ แผงคอพวงมาลัยแยกชิ้นได้ ครับเดี๋ยวเราพ่นตรงนี้ก่อนนะครับ ขาดไปเรียบร้อยแล้ว บางๆก็ขอทำหนึ่งรอบครับผมเดี๋ยวก็มาต่ออีกรอบหนึ่ง ครับขอบคุณนะครับ ต่อครับ พ่นสีรอบสองนะครับ สีพื้นนะ พอพวงมาลัยดีแม็กครับ พ่นบางๆให้ทั่วนะครับ อันนี้วันนี้พอดีว่างครับรถเสียก็เอาสักหน่อย
Okay. Yeah.
อีกชิ้นหนึ่งครับอีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นนี้ไปตากแดดก่อน ครับนี่ตัดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมรอชุบนะครับ เดี๋ยวเราต้องเคลียร์ผิวน้ำให้ปราศจากฝุ่นละอองที่ลอยอยู่นะครับ โอ้จะติดฟิล์มครับ ครับก็คือสองชิ้นนี้นะครับ สองชิ้นนี้ครับ นะครับนิดหน่อยนิด เริ่มมาเลย ลุ้นกันครับไปดูด้วย ประมาณนี้เห็นพอเห็นไหมครับ ก็มียืดนิดนึง ยืดน้ำยาใส่เยอะไปหน่อย นะครับประมาณนี้ครับ เกอร์ครับแลกเกอร์ แผงคอดีแม็กนะตรงพวงมาลัย โปรไปแล้ว2รอบนี่รอบสุดท้ายละ แยกข้ามขั้นตอนหน่อยเพราะว่าคลิปวิดีโอยาวๆแล้วเดี๋ยว FC จะเบื่อไม่ใช่อะไร
Okay. Yeah.
เก็บไปส้มเก็บไปส้มเดี๋ยวไปตักทีเดียวเลยแดด กำลังแรง ครับ สวยงาม ครับ
ถูกใจกดไลค์ชอบใจกด Subscribe ครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยแล้ว แค่ตากแดดครับเป็นไงครับสวยงามนะ ประมาณนี้ครับประมาณนี้